มาค่ะวันนี้กินข้าวกับลาบเนื้อนะคะ นี่ผักค่ะ กับนี่นะคะข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะใครยังไม่กินข้าวมากินด้วยกันนะคะกับลาบ อร่อยมากทำเองค่ะ ผักแกมปักแตง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งเอง อืม แบบนี้แหละชีวิต ในต่างประเทศ อันไหนประหยัดได้เราต้องประหยัดนะคะ ไปซื้อ อาหารสดมาแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ เราอยากกินหยังเราก็เฮ็ดกินเราก็ อยากกินลาบเราก็ฟักเอา อยากกินต้มไก่เราก็สับเอา ใส่เครื่อง เครื่องก็หลายอยู่เดะล่ะ เครื่องไทยก็มีขายหลายคือหยังหนิ แต่ว่าซุมื้อนี้ของ อั่น ก็แพงเติบหนึ่งอยู่เด้อ มะระขี้นก